กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่านนะครับผมเช้านี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ มาเจอกับผมครับดิน Mar Long Doo วันนี้ผมได้ไปซื้อกะเพราเนื้อโคขุนมานะครับเขามีแพ็กเกจในการ ห่อมาอย่างดีแต่ผมแกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเรา จะมาลองชิมโคขุนกันนะครับ กะเพราเนื้อ เคยกินครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มที่กะเพราเนื้อก่อนครับ หอมมาก นี่ครับ โคขุนจะเหมือนโคธรรมดาหรือเปล่า ผมว่า เนื้อต่างจากเนื้อที่เคย กินนะครับ ผมคิดว่ามัน จะมีความหนึบกว่าเนื้อธรรมดาทั่วไป รู้สึกแปลกๆดี <laughs> หรือว่าผมไม่เคยกินหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันกินข้าวกันนะครับ ร้อน เดี๋ยวมาลองกับข้าวกันดู เนื้อมีความยืดเวลาเคี้ยวครับ เป็นอะไรที่แปลกดี นี่แหละครับโคขุน ไม่เคยกินมาก่อน กลิ่นเครื่องเทศนี่หอมมากนะครับ เผ็ดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ขนาดว่าผมกินเผ็ดแล้ว หรือว่าเขาต้องทำให้มันเผ็ดๆมันถึงจะกลบกลิ่นเนื้อได้ก็ไม่รู้ เลยครับ เผ็ดไม่ไหว เป็นเนื้อที่แปลกดี เพิ่งจะได้รู้คำว่าโคขุนก็วันนี้แหละ ใส่ด้วยกันให้หมดเลย แล้วก็ตักทีเดียว แบบนี้ แล้วก็ได้หมดลงไปนะครับ ผมว่ามันก็อาจแตกต่างกับเนื้อทั่วไป แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวตัวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอ